ขณะนี้เมียเราก็ได้ตายกันแล้วนะครับวันนี้เราจะไปเที่ยวสนุกสนานอ่า
เย้
อ่าอย่างนั้นนะครับเบิร์ดสนุกไหมวันนี้
เมียตายแล้ว
เต็มที่เลยนะครับ
ตายแล้วจริง
เอาสู้มาไงครับ วันนี้เราไปไหนกันดีครับ
ไปดูรถครับ
อ่าเดี๋ยวถึงสถานที่ดูรถแล้วเราจะถ่ายกันไม่ดูอีกนะครับเราจะขับตามผู้หญิงกันไปนะครับเอาละครับโอ้โหอยู่ข้างหน้าเราเลยครับ
เบิร์ดเองเบิร์ดชัด
นะครับ
สูงไปไหนสูงไปไหน
ห่างเลยเริ่มห่างเลย
เฮ้ย
จบจบครับตัวขับช้าครับวันนี้จบ เดี๋ยวตอนนี้เราจะแวะเข้าปั๊มก่อนนะครับ เพื่อจะหาซื้ออะไรกิน เพราะเราจะเมากันให้เต็มที่เลย
อะไรนะ
เต็มที่วันนี้เราเมากันเต็มที่เนี่ยปั๊มอยู่นี่นะครับอ่าเข้าเลี้ยวไปแล้ว
เราจะเมา
วันนี้ผมมาดูรถกันที่คลองห้าแต่สรุปว่ามันปิดแล้ว งานเลิกไม่มีอะไรเลย ว่าง ว่างทุกที่ ทั้งสแตนมีอยู่สองคน